มากราบสวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Leicester City นะครับ รวมพลคนแก่แต่เก๋านะครับ ก็ เอ่อในคลิปนี้เปิดหัวมานะครับ มาเจอกับเซอร์จิโอ รามอสครับ ผมคิดว่าจะซื้อ เอ่อเขามาแล้วกันนะครับ ค่าตัวเขาแปดล้านนะครับ แล้วก็ release เขาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้าน นะครับเดี๋ยวผมจะลอง เอ่อ swap กับ กองหลังสักหน่อย อืมกองหลังซึ่งเอาจริงเราก็เก่งๆกันอยู่แล้วนะ อ่ะเราลองยื่นข้อเสนอตัวเด็กไปกับเขาละกัน แล้วก็ให้เขาอีกแปดล้านเลย นะครับ มา เขาบอกว่า ไม่ได้ เขาบอกว่าแลกกับอลอนโซ่ได้ไหม โอ้อลอนโซ่เลยเหรออลอนโซ่ไม่ได้ นั้นมึงไม่ต้องเลย เอามาเลย แปดล้าน แปดล้านสองเอามาว่ากัน เขาบอกเขาขอแปดล้านห้าครับ เราบอกว่า แปดล้านสามก็พอแล้ว นะ แล้วเขาก็ยอมครับตกลงครับ เนื่องจากเซอร์โยรามอสเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อแก่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ คือเขาดังแล้วเขาเก่งมากๆนะครับในสมัยก่อน แต่ว่าผมต้องการที่จะรวบรวมตัวผู้เล่น ในฤดูกาลนี้นะครับก่อนที่เอ่อ จะหมด ผมไม่รู้ว่าพวกเขาอะจะเล่นต่อได้อีกเท่าไหร่ นะครับ จะอยู่ถึง เอ่อ ในฤดูกาลหลังๆหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจ นะเอาเป็นว่าเขาขอร้องมาในค่าตัวระดับนี้เราก็จัดเลยแล้วกัน นะครับเซอร์โจรามอสมาแล้วครับผม แล้วในนัดนี้นะครับเราก็มาพบกับโตซิตี้นะครับแล้วก็คริสเตียโน ronaldo นะครับห้าสิบประตูแล้วนะครับเป็น top scorer ในแชมเปี้ยนชิพ นะครับลีกที่เป็นรองเพียงแค่พรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับ อ่าเริ่มเกมกันเลยครับทางด้านสโต๊กซิตี้ครับเป็นฝ่ายเริ่มเกมก่อน นะครับ ที่ ronaldo ต่อเอาแล้วครับมาเวดี้ มาเวดี้มีโอกาสครับกระชากหลุดเดี่ยวเข้ามาลูกนี้แล้วยิงทันทีครับเหินข้ามคานครับผม อย่างวะนี่ โอ้ตายแล้วครับ โอ้โหโอกาสขึ้นนำครับ บอลมันกดไม่ลงครับมาวิดีดี้โอ้ตายแล้ว ทางด้านของเซมเน่ซักกี้ก็อืมอวยพรต่อพระเจ้าเลยเมื่อกี้มาที่ฮักอาแล้วครับแคมเบลยิงลูกนี้เหินเหมือนกันครับโอ้ยเป็นญาติกันกับมาวิดีดี้ครับ แคมเบล
Well, he just lacked composure there, didn't he?
นึกถึงโซแคมเบ ลสมัยก่อนเลย
They should be ahead now.
ครับแต่นั้นเป็นกองหลังนะครับนี่แคมเบลที่เป็นกองหน้า บอลเลยครับมาที่คริสเตียโน ronaldo อ่าครับ ronaldo ronaldo ลองยิงดูลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห เอาดีครับคริสเตียโน ronaldo อีกแล้วครับผมจากการยิงโคตรไกลครับ อ ระยะเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ยี่สิบสอง หลาครับ โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็ซัดเข้ามุมซ้ายเลยครับ โอ้โห นี่แหละครับ power shot เขาใช้กันอย่างนี้นะครับ อื้อหือ อีกแล้วครับ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอหาช่องทางครับมาที่โฮเวอร์ครับ คาซิเม โร่ตัดกลับมาได้
That's what you call defending from the front.
อีกแล้วครับ
Possibilities here.
แล้วแทงแหม
Not testing the keeper at all with that effort.
จะตบกลับมาให้ ronaldo ก็ไม่มีอะไร เคลียร์มาได้แล้วต่อมาที่มาวิดีดี
Here's Alex.
มาวิดีดีต่อกลับมาที่ ronaldo แล้ว ronaldo ลองยิงลูกนี้ดูก็ไม่เวอร์เซน ยังเซฟได้อยู่ครับ
Well, it should be a goal, but take nothing away from the keeper.
มาดูเตะมุมกัน บ้างครับ neymar
That's a brilliant save.
เตะมุมเข้ามาแล้วมาวิดีดีมงเรียบร้อยครับ โอ้โห มาวิดีดีครับนานๆทีครับ จะมงก็ได้ครับผม โอ้โห เอา ก็ยอมให้เขาหน่อยแล้วกันครับแหม สำหรับมาวิดีดีนี้ไม่ได้อยู่ในทีมแก่แต่เก่านะครับ แต่ว่าเขาเป็น ผู้เล่น
Well, here you can see it again.
ปีกซ้ายนะครับ
It's a superb cross, just asking for someone to go and meet it.
หรือ ปีกขวาผมจำไม่ได้
And it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
ของทางด้าน ปีก ซ้ายนะครับ
It's a lovely goal.
ของ Leicestercity มาช้านานแล้วนะครับ แม่ก็มงลูกนี้เข้าไปครับเต็มเลยครับ เต็มกระบาลครับ โอ้โหผู้รักษาประตูก็เหิน งงครับ
Now
มาแล้วครับ neymar
This could be an opportunity.
neymar โยกครับ neymar และ neymar ยิง neymar
It wasn't a taxing save.
ไม่มาครับ เนมันมาแต่ว่าเมื่อกี้ไม่เข้าไม่ มาครับ
Well, we did have to cut off Alex for
<laughs> เพื่อทำประตูบ้างครับ
Ronaldo. And nicely over the top.
เอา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 โรเบโตโอ้โห
Chance for Sergio Roberto. Unable to direct it on the target, and a goal kick to come.
อะไรครับเนี่ย แม่ เดี๋ยวครับโอ้โหดูครับแม่โรเบโต บอลมันไม่มันนิดเดียวนะครับบอลไม่ไม่ไม่ไซส์ให้นิดหนึ่งครับถ้าไซส์นิดหนึ่งนี้ ยังไงก็เป็นประตูแน่นอน
At the end here.
แคมเบล
Could be threatening, and the chance is on.
อ้าวหลุด แล้ว อืเซฟ
The keeper's hand does the trick.
ทันครับ
Uh, that will be that.
โอ้ เซอร์เจน
The first half is officially over,
ต้องยอมเลยครับ
and so far so good for Leicester.
หมดครึ่งแรกอย่าง รวดเร็วเลยครับทำไมหมดเร็วจังฮะ
They hold the advantage. Well, before the game, we talked about their defensive record, but it's the forward.
เซอร์ เจน มาต่อกันที่ช่วงครึ่ง
So underway again,
หลังนะครับผม ronaldo
and Leicester City very much bossing the game up to now.
ฝ่ายเปิดก่อน นะครับเคลียร์
Will there be a response in the second forty-five?
เน มา อ่ะเนมาบอกว่าทำไมง่าย จัง
He's in here. Chance still on. Oh, tremendous goal!
<laughs> โคตร โคตรหยาม
And into the back of the net.
โคตรดูถูก
Take a bow!
โอ้ อะไรกันครับเนี่ย การยิงแบบเมื่อกี้นะครับกด แอล สอง แล้วก็ โอ นะครับผม เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันนะครับ
Well, here we see it again. Just look at that.
กระชาก เข้าไปก่อนนะครับ
It's a brilliant bit of skill and a magnificent goal.
แล้วก็แอล สองค้าง ปึ๊บกด โอ เลยครับ มันจะเป็นท่าแบบนี้ครับ อื้อหือ หมุนแล้วก็ ตอกส้น
Well, he looks really pleased, doesn't he? His side have been really good today.
ควง เหมือนเหมือนควง สว่านนะมันเหมือนท่าอะไรครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าท่าแบบนี้มันมี จริงหรือเปล่านะครับใน
So on with the game, and it's been all Leicester City so far.
วงการ football นะครับ
You
มาครับตัวนี้โค้ชลงมาแทน ทาง ด้านของโมดริก
Time for a change then. Well, unfortunately, we had to interrupt Alex just then.
เอ้า
Clarify, Huddersfield did score in that match.
ยิงนี่โอ้โห
Oh, that is a super save!
จะฆ่ากันหรือไงครับเนี่ย
That, and credit to the goalkeeper. That's a brilliant stop.
โอ้มาดูกัน ครับ ปัดได้เหรอ เฮ้ยมันปัดได้ โอ้ถ้ามันปัดไม่ได้นี่มันคือเข้านะ โอ้สุดๆครับสุดๆครับปัดลูกยิงของ ronaldo ได้ neymar เปิดมาสวยๆแล้วก็มาวีดีอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ตาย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 
Not much the goalkeeper can do about that.
พุ่ง โขกเข้าไปโหสวยเลยครับ เด้งชิงเป็นพินบอลเลยครับ <laughs> เอาดูครับโขกอีกทีมุมนี้ชัดๆเด้งเด้งเด้งเอาสามเด้งครับ โอ้โดนเข้าไปสามเด้ง แหมโซซิตี้ครับโดนไป สี่ศูนย์แล้วครับ
And this is turning into something of a rout.
ในบ้านด้วย นับว่าการเล่นทีมเอ่อคนแก่แต่เก๋าเนี่ยประสบความสำเร็จมากเลยนะครับ และ neymar
Neymar.
neymar ยิงโอ้ย
And just putting it over the top.
ก็ยังอีกครับ
The shot was ferocious and it went
เปลี่ยนตัวครับกันนิดนึงครับ ronaldo ออกมาครับมาร์ติเนสออกมา
They're now behind by one with sixty-six minutes played.
Alex with the info as ever. Shaping to shoot. And in!
<laughs>
Oh, yes!
ไอ้ เหี้ย เข้าได้ไงวะ
Exactly what they were hoping to produce. They've delivered the goal.
โอ้เข้าเฉยครับ แหมกันโดกัน แหมมาดูครับไฮ โปรโมชั่นมากันเลยทีเดียว
Well, just look at his strength here. He holds off the challenge, he keeps his balance, and he finds the back of the net.
เนี่ยดึงดึงดึงแล้วก็ เอาไอ้เหี้ยยิงแม่งเลยแล้ว กันกูไม่ เข้าไปแล้ว
It's a wonderful goal.
อื้อหือ อ๋อลูกมันปั่นซ้ายด้วยนะปั่นซ้าย ก้อยอ่ะ
Well, that's just what he wanted. He
อ่าคาริมเบนเซ ม่า
Very quick thinking there.
เอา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 
In with a chance.
เอา แล้วเบนเซม่ายิง เรียบร้อยดีครับ
It's gone in! And well, he might celebrate on the back of that.
ปุก ขิกโนเนียหก ศูนย์ครับ <laughs> คาริมเบนเซม่าครับ โอแก่แต่เก๋าจริงๆครับทีมนี้
Well, as you can see, it's a really good pass from Gundogan, and Benzema finishes it with so much quality.
ไม่สนอายุครับ สนแค่ความ สามารถครับ โอ้ยิงแบบไม่ค่อยถนัด นะครับแต่ว่า
Just look how much power he hits this with.
ก็ด้วยความที่เป็นคาริมเบนเซม่าแหละครับ
It's a top-class goal.
ยิงไงก็มีสิทธิ์ที่เป็น ประตูอยู่แล้ว
Well, it's an out-and-out pasting. Six.
<laughs> อือเลลิสครับ มาที่แคมเบล แคมเบลยิง แหม่ติดสมอลลิง ทดเวลา หก นาทีเลยนะครับผม แต่มุมลูกนี้ เบอร์เจอร์ มาร์ติเนส เอาละครับ วิ่งทำทางมาขนาดนี้ เอาละครับ แล้วเบนเซม่า โอ้ย ตายแล้วจะเก็บอีกสักลูกหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ โอ้ เสียดาย
And Neymar.
แล้วมาร์ติเนสยิง ลูกนี้ก็โดน อาโนวิช แหม่
This will do nicely from the Leicester point of view.
จบกันไป ครับ Leicestercity ครับ เอาชนะโตซิตี้ไปได้ครับ
With this.
หกประตูต่อศูนย์ และในนัดนี้นะครับ กลับมาต่อกันดีกว่านะครับ
No doubt about it, the fans are on tenterhooks ahead of this one.
เรามาเจอกับทางด้าน ของ เชฟ ฟิลด์เวนส์เดย์นะครับผม
Well, most of the fans in attendance here have had to bring their umbrellas and wear their raincoats.
เล่นในบ้านของเชฟฟิลด์เลยวันนี้
It's a soggy day for this match. My name's Derek Ray.
บานาร์ดครับ มา ที่
I'm delighted to have alongside me, as usual on these occasions, Stuart Robson.
บราว เน่ บราว เน่แต่มาติดคาเซเมโร่ครับ
Today could be a memorable day for the visitors.
กันโดกัน neymar
An opportunity for them to clinch the league.
มาที่ ronaldo ครั้งหนึ่งแม่ คาเซเมโร่เคลียร์ ได้ครับ
A really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
ดักดีครับ โรนัลโด จ่ายมาที่ neymar
And the lineup for Leicester City.
neymar ทำอะไรครับ
Marc-Andre ter Stegen stands between plays with Casemiro in the centre of the pitch.
จะยิง เลยเหรอ
And leading the attack today is Cristiano Ronaldo.
โมดิก โมดิก หาพื้นที่แล้วยิง โอ้โห สุดยอดครับ
You've got to say it has been coming.
โคตร โชว์โคตรอันตราย show off สุดๆครับ โมดิก นี่ครับ บอกฉันแก่แล้วนะ แต่ฉันก็สู้ตายนะครับผม โมดิก
Well, here's the replay. He's got such quick feet, hasn't he? Just look how he goes past his marker to get his shot away.
อืม สวยจริงๆครับ
That's a really good goal.
ก็เรียกว่า ดึงบอลหาช่องครับ
Well, that reaction says it all. That's such an important goal in this game.
สำหรับโมดิก
Yes, it was a penalty for Coventry City, and he got the technique all.
อืม กันโดแกน มีโอกาสก็อยากจะซัดบ้างครับ ไหลไปที่เจมส์ครับ และเจมส์ก็ยังได้อยู่ และยังได้อยู่
What a vital intervention.
ไม่มีให้ลุ้นเลยครับ
Play at a quicker tempo. Otherwise, they just won't get back.
เอาวีดีมาที่คริสเตียโน ronaldo แล้วลองยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
It's the goal they wanted for security.
โอ้โห
They lead by two now.
ซ้ายไหลครับลูกนี้
Bit more easily.
ซ้ายไหลเรียบ ถือว่าเป็นลูกยิงอีกลูกหนึ่ง ที่เอ่อ
Well, here's the replay.
เหนือความคาดหมายนะครับของโรนัลโด
Teammate, and this is Ronaldo at his best.
แล้ว เตะเขี่ยหรือเหมือนเขี่ยเลยนะครับ
He's composed, great technique, and he just smashes it beyond the keeper.
เรียบๆ เลยครับปาก โอ้ยิงสวยจริงๆครับ
Been added on.
หมดครึ่งแรกครับผม นำห่างอยู่แบบนี้ก็ค่อนข้างสบายใจนะครับ
So underway again, and Leicester City very much bossing the game. Great clearance.
โยนเข้ามาก็ยังไม่มีอะไร เอาโมดริกอีกแล้ว โอ้โห แม่ดอสันบอกว่า โอ้โห มึงแม่งบังกูแล้วยิงแต่ละลูกเล่นทางทั้งนั้น
Lee Wilkes. They have possession again. Oh, good play this.
หยอดข้ามมา neymar แล้ว ronaldo โอ้โห ลูกนี้โคตรสวยจริงๆ โอ้โห จังหวะชิงต่อมาจาก neymar โอ้ สวยครับ
All starts with a perfectly weighted ball in behind the defenders.
โยนมาแล้วโอ้โห neymar
And what a great finish it is.
ถึงกับ
Struck with power and accuracy, certainly no stopping that.
ต้อง วอลเล่เอ่อเขา เรียกตีลังกาส่งมาเลยนะครับ โคตรสวยครับ
Well, no one.
neymar มาแล้วโดแม่
And the danger's still on. Can he finish?
เอาเข้า โอ้โห มาวิดีดี
He's found the net.
เอาดีครับ เอากับเขาดีครับ
Defending just isn't good enough. The clearance doesn't get enough height on it, doesn't get enough distance on it, and suddenly the ball's being played back into their danger area,
แต่ มาแล้วก็แม่หวดด้วย ขวา ยิงถือว่า ดีนะครับแต่จริงๆแล้วมัน
and they don't reorganise themselves, and that's why the ball's in the back of their net.
น่าจะออกนะ ครับ แต่ยัง ดีครับที่บอลมันปั่นไซก้อยครับ ทำให้ลูกฉลับโดนเสาเข้าไป
And this is Neymar. Must be.
สวยไหม สวยไหม อืม โอเค อ่ะ เปลี่ยนตัวครับ แล้ว ronaldo อื้อหือ อ้าว อ้าว อ้าว
Now he has his hat-trick. A special moment for him.
<laughs> เออ เออ ชอบว่ะ มันธรรมชาติดีอ่ะ
Well, let's take another look, and there's the deflection.
ไปดู ดูนะครับ
And from that moment on, the keeper had no chance, did he?
โอ้ดูครับเบียดอ่ะ มาโรนัลโดแล้ว โหม่งลูกนี้มาปากเข้าไปแล้วบอลมันหมุนนะครับ แล้วก็ไป ผู้รักษาประตูกองหลังมันก็ไปนัวกัน สองคน ไอ้เหี้ยดูดิ เดี๋ยวดูตอน ตอนมันล้มนะ ตอนโขกปุ๊บล้มใช่ไหมครับ กองหลังพักอกไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ไปนัวกันอยู่สองคน แล้วบอลมัน เอ่อ พุ่งลงมาครับ แต่ว่ามันหมุนลงเห็นไหม แล้วก็ไหลเข้าประตูครับ โอ้ <laughs> แล้วผู้รักษาประตูก็พุ่งเข้ามา เออ เออ สนุกอ่ะ ตลกดีครับ ห้าศูนย์ แล้วครับ โอ้ ยิงให้เขาเปลี่ยนตัวครับ นาทีที่แปดสิบสองแล้วนะครับ ก็ยังคงนำอยู่ ห้าประตูต่อศูนย์นะครับ ต้องคลีนชีทเข้าไว้ อืม แตะเร็วไปหน่อย เอาได้อยู่ครับ โทนี่ ครูซ เอาแล้วครับ messi
Opportunity here.
ยิง อืม หลอกล่อสวยงามครับ
Chance for them to revel in
โอ้โห ronaldo แม่ ลูกนี้ดีจริงๆครับ
Chance is absolutely brilliant, and Ronaldo finishes it with so much quality.
เน้นๆ ครับ
Just look how much power he hits this with.
ยิงแบบ นี้
It's a top-class goal.
อืม จบครับ หมดสิทธิ์ครับ ผู้รักษาประตู โดนไปหก ศูนย์นะครึ่งโหล
Well, it's an out and out pay them out.
ทดเวลาครับ สี่ นาที แล้วยิงแม่งเลย อื้อหื
Well, he hit it with authority.
อ ถ้าเข้านะ <laughs> จังหวะกระชากแล้วแบบ อื้อหือ หวด ยิงอย่างกับ โอ้โห อย่างกับพวกกระสุนปืนใหญ่ครับ เสียดายครับ ronaldo กำลังเก็บแต้มครับ การทำประตู ก็น่าจะหมดเวลาครับ ไม่น่ามีอะไรแล้ว
The final whistle not to be for them in terms of this game anyway, but
จบไปที่ หกศูนย์ ครับ leicester city ครับเอาชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในบ้านครับ
title aspirations still very real.
แล้วก็คริสเตียโน ronaldo ครับ
Well, it's a big disappointment, that's for sure.
แฮตทริก ใน
It was always going to be a tough game.
เอ่อ ไม่ใช่แฮตทริกครับสี่ ประตูเลยครับในวัน
They now need just to look forward to the next match and make sure they can.
นี้ สุดยอดครับ และในนัดนี้ครับ เอฟ เอ คัพครับ รอบที่ หก นะครับผมแหมทางด้านวูฟก็มีคุณค่าในโตอิชานนะครับแหมกับสามตัวของเขาเลยนะครับ ก็มาดวลกับเรานะครับในวันนี้ เสียตัวผู้เล่นของเราวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะฟิตนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่กังวลนะครับแหมนำทัพมาโดยผู้จัดการทีมของเราครับ
Big day for the manager, a fiftieth game in charge. Can he celebrate with a victory?
ซิโมเน่ซากี้ครับ
Next on E A T V.
ห้าสิบเกมครับ ที่ควบคุมทีมเลส เตอร์ซิตี้
And hello to you from Molineux here in the English West Midlands.
นะครับ
I'm Derek Rae, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
แล้วผลงานก็ ยังไม่เคยแพ้ใคร เลย
And we have action from the corner.
But how they would love to cause a shock here. If they work as hard as they can, close their opponents down,
แล้วแม่ยิงเลยครับ
determination, and get a little bit of luck,
ทักทายก่อนครับสี่ นาที กับ
they may just pull off a surprise.
การยิงของ neymar
Here's Casemiro.
คาเซมิโร่ยิงลูกนี้แหม่ปั่น
Opportunity. And the keeper getting across to stop it.
โอ้ เอาอยู่ครับทางด้านของผู้รักษาประตูของบูฟ เปิดโผล่มาแล้วเบนเซม่าหม่งมาลูกนี้ ไม่มีน้ำหนักครับ ก่อนเข้าเกมมาครับเบนเซม่าก็บ่นกับเรานะครับว่าถ้าเขายังไม่ได้เล่นอีก
Well, the managers will always tell you they don't pay attention to milestones, but it is worth noting it's his fiftieth match at the helm.
เขาจะ ตัดสินใจ อนาคต ของเขากับ เรา
Well, he certainly stamped his style on
ทำให้ผมจำเป็นต้องเอาเขาลงมา เป็น
games, which I think is the sign of a good manager, and more importantly,
ผู้เล่น ตัวจริงในวันนี้ก่อนนะครับ
Considerable progress made by Gundogan as the attack continues.
แทงมาลูก นี้เอาแล้วครับเนย์มาร์ แล้วเบนเซม่ายิงเรียบร้อยครับ
A goal!
ต้องขอบคุณเบนเซ
The opening statement of the match, a richly deserved lead, and now they can celebrate.
ม่าและ ขอบคุณเนย์มาร์ โอ้สุดยอดจริงๆ
Well, let's take another look at this.
ดูภาพช้าครับ แม่
Neymar does so well to pick out the right pass here. It's absolutely perfect.
เอาชัวร์ดีกว่าครับเนย์มาร์บอก
And the movement is so good that they end up with a two v one against the goalkeeper, who was completely exposed.
ส่งให้เบนเซม่าดีกว่า
Great play, but poor defending.
เรียบร้อยครับ ไหลมาลูกนี้ เซเมโด เอาครับเนโต
Well, no stopping it.
คุณค่าคุณห้ายิงลูกนี้ปั่นโอ้โหเซอร์เจน
Have to work
อย่างดีครับที่คว้าบอลไว้ได้ครับ
might initially.
ถือว่าสวยเหมือนกัน
Casemiro. Well, they might be able to launch a counter-attack.
โมดริกมาที่เบนเซม่า แทงมาที่คาซิเมโร่เอาแล้วครับคาซิเมโร่ลองยิงบ้างครับเรียบร้อย
Scored again.
ใครว่า
Everything in the power
กองกลางตัวรับจะยิงไม่ได้นะครับ
sure pegged back.
ทำเกมไม่ได้ครับปั่นไปแล้วครับ วันนี้คาซิเมโร่โชว์ให้ดูเลย
At this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick and his movement so clever.
เข้าขวาเต็มข้อครับ
Once he gets onto it, there's only one thought in his head. Smash it as hard as possible. What a good goal.
หนึ่งแอสซิสต์ครับจากเบนเซม่า พลิกตัดกลับเข้ามาครับเอาละครับ Neymar
Purpose and control.
แล้วแม่จะพยายาม โอ้
The keeper has
ยิงช้าไปครับจะพยายามจะล็อกหลบผู้รักษาประตูครับแต่ก็ไม่มีผล
Gundogan.
เอ้ากันโดแกนยิงโอ้โห
Giving his team precisely what they were looking for.
เป็นคนที่ ยืนนิ่งๆ แล้วยิงแบบโหดจริงๆนะครับ
Now he deserves to celebrate it.
สองลูกสองครั้งนะครับที่เห็น โอ้เหลี่ยมมันดีครับ
Well, here you can see it again. Good run, great strength, and a composed finish under pressure. That's a top-class goal.
อืม เหมือนบอลตั้งเตะครับ โอ้จบเลยครับ วูฟ
Well, no wonder he's delighted. They're bossing the game now.
ผ่านเอมิเรตส์ครับมารอบนี้
Well, this is threatening to get out of hand.
ได้
Just look at the scoreline.
ว่าไม่ธรรมดาแล้วครับแต่เจอ Leicester City เข้าไป ไปไม่เป็นเหมือนกันครับวูฟ
But
เรียบร้อยครับเตะถ่วงเวลาเอาไว้นะครับ
And there it is, the referee's whistle.
หมดครึ่งแรกครับ เอาแบบ สกอร์นำไป
We've reached the halfway point here at Molineux.
ก่อนนะครับสามประตูต่อศูนย์ เราก็มาต่อกันในช่วงครึ่งเวลาหลังกัน แล้วกันนะครับ
So back in business. Wolves' difficulties
สามลูกแรกครับที่ยิงได้ก็จะ มีเอ่อทางด้านของเบนเซม่านะ
in the first half.
ครับแล้วก็
Now.
เอ่อการโดแกนแล้วก็คาเซมิโร่นะครับผม
Looks a really entertaining game. Two good teams with two excellent coaches. I can't wait for that one to come round.
โมดริกลองยิงดูลูกนี้แม่ไม่ผ่าน
So two substitutes to come on in one go. And
เปลี่ยนลงมาแล้วเบนเซม่ามงก็ยัง
it was straight at the keeper, but technically good goalkeeping.
ไม่มีอะไร สู้ ronaldo ไม่ได้เลยนะ ronaldo มงดีกว่าเยอะ
twenty minutes to go in this one.
มาที่เบนเซม่าเอาละครับคาริมเบนเซม่าเบนเซม่า เบนเซม่าแล้วยิงลูกนี้
Really good stop.
Well, that's a save of the highest quality.
โอ้ โจเซ โจซา
Great goalkeeping there.
Deus Cunha. Trying to open up the defence.
อ้าว แล้วดัสยิง
Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to stop it.
นาทีที่แปดสิบห้าก็จะเอานะครับ อย่างน้อยขอหนึ่งประตูครับสำหรับทางด้านของวูฟบอกว่าฉัน
And over it comes.
ต้อง
Well, when all is said and done, he's failed to hit the target.
เราต้อง keep clean sheet เหมือน กันครับดอสันมงลูกนี้ไม่มีอะไร ไปแล้วครับ messi คุณมีหน้าที่ที่จะแล้วใคร โค้ชยิงลูกนี้เรียบร้อยครับครูส โอ้โหตัวนี้ครูส ก็นึกว่าจะไม่ได้อะไรแล้วนะครับ ลงมาก็เอาขอซะหน่อย เซฟไม่ได้เลยครับสี่ประตูศูนย์ครับ เรียบร้อยครับพรีเมียร์ลีกเอฟเอครับ รอบสี่ทีมหรือเปล่านะครับ
Well, it was all at a bit of a canter, to be honest.
ก็เอาชนะไปได้ครับ
Dominate.
สี่ประตูต่อศูนย์ แล้วในนัดนี้นะครับผม เจอกับเพรมันนะครับ ซึ่งเพรมันเนี่ยเขาต้องหนีตายนะครับ แล้วก็ทางด้าน Leicester City เหมือนกันนะครับ ต้องการสามแต้ม ต้องการที่จะชนะนัดนี้นะครับ เพื่อเอ่อคว้าแชมป์นะครับ อี เอฟ แอล Championship ในนัดนี้ นัดนี้จะมีความสำคัญนะครับสำหรับสองทีมมากๆนะครับ ทีมหนึ่งก็หนีตายครับทีมหนึ่งก็จะได้จบการแข่งขันไปเลยนะครับ แต่โดแกนแย่งมาได้ครับ มาวิดี้ neymar เบนเซม่ามาแล้วยิงเลยครับ อื้อหือเกือบ ต่อมาครับที่โรเบโต มาที่เบนเซม่าคืนมาก่อนครับที่คาซิเมโร่ แล้วหลบมาที่โมดิก โมดิกยิงลูกนี้ อื้อหือแม่แต่ละลูกที่ยิงนี้หวังฝังประตูเท่านั้นเลยนะครับ แล้วโอ้ยอลอนโซเบนเซม่ายิงลูกนี้ เอาเอาเอาแล้วโมดิก เอาเอาเอาโอ้โหไม่ได้ โอ้โหเสาและซ้ำเสาและซ้ำไม่ได้ครับ
Well, Leicester are getting much closer now.
โอ้ยหงุดหงิด
That was so unlucky.
อืม เราก็ต้องรีบให้ได้หนึ่งประตูก่อนนะครับ อันโดแกน เบนเซม่า เบนเซม่ายิงแม่งเลย เรียบร้อยครับ เอาสิ อย่ามาคุกคิกกับเราครับ เบนเซม่าบอกอย่ามาคุกคิก กับเรา
Well, they're in the driving.
ลูกแบบนี้ผมถนัดนักแหละครับ
Well, here it is again.
เบนเซ ม่าบอกปึ๊บ
What a good build-up this is. Quick, incisive passing, clever movement, and all done at pace, which led to a simple finish.
ปึ๊บ ดึงครับดึงแล้วก็ แหมหาช่องแล้ว ยิงจนได้
That's a real joy to watch.
กันโดแกนแทง ยาวมาที่เนย์มาร์เอาละครับ
Oh, what a great chance this is, Derek.
neymar ลองยิงบ้าง อู้ neymar นี่ก็หลังๆมาไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ
Well, that could prove to be a big miss. Surely has to score there.
พยายามจะปั่นนะครับ แต่ว่าคานเล็งไปที่มุมเสาครับ แต่ว่าบอลมันงัดขึ้นครับแล้วเบนเซม่า
He was going to net another one, but the keeper getting in the way.
เกือบ ดีครับ เกือบทำได้ดีแล้ว
Well, that's a decent chance.
And now they try to go forward. Well, it's not going to count.
ล้ำหน้าครับ
Flag up quickly then.
ส่งช้าไปหน่อย เสีย
Yeah, he was offside by quite a bit there, and he knew it.
ดายครับ เบนเซม่า
And Leicester showing good wit.
เคลียร์ได้
A fine reading of the situation.
อื ม พยายามตัดเข้าในแล้ว ไอ้กองหลังมันรู้ครับ หมดเวลา การแข่งขันในช่วง
Well, there's the half-time whistle, and it's all going swimmingly.
ครึ่งแรกนะ ครับผม ก็ยังคงนำเปมันไปอยู่ครับ
They're just forty-five minutes away from being
สองประตูต่อศูนย์ โรดิกก็เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยง่ายจัง
to the second half then. Leicester with the advantage, but certainly no room for complacency. And giving them too much space on the flank.
เอามาสวย แล้วครับ มาสวยแล้วครับ เบนเซ ม่าเอายังไง
Players waiting in the centre. And will it be
กันโดแกนจิ้มเรียบร้อย
And a goal!
ไม่ต้องเบนเซม่าหรอกกูเอง กันโดแกน
Puts a seal on the title.
แผนของเอ่อทีมคนแก่ แต่เก่าของเราเนี่ยก็คือทุกตัว
Well, here we can see it again. He's shown outstanding vision to find the perfect cutback, and from there, he never looked like missing.
ละคร เนี่ยมันสามารถทำ ประตูได้หมดเลยนะครับ แล้ว แบบความสามารถแม่ งเยอะทุกตัว
That's a lovely goal.
skill สเกิลอะไรมันเยอะครับ ขอแค่แบบทุกตัวละครมันมีโอกาสทำประตูได้หมดเลยนะครับ
Be his final season. Could it be, Stuart? He's about to hang up his boots.
Well, Derek, it happens to
Oh, hang on, Stuart.
แล้วยิงลูกนี้แม่โคเก้
Big chance here. Oh, dealt with by the goalkeeper.
เราเปลี่ยนลงมาเพื่อเสริมความสดนะครับของทีม
Time for a change then. And over comes the corner.
คาเซเม แม่คาเซเม
Whatever way you look at that,
โล
it's been squandered. Lionel Messi.
และ neymar ยิงเรียบร้อย เอาดี
Giving his team precisely what they were looking for.
เอาดีครับ
Now he deserves to celebrate it.
เนย์ มาร์ครับ เอาสักทีครับ หลังจากที่ด่ามันไปครึ่งแรกครับ ว่าเดี๋ยวนี้มึงไม่คม
Well, just look at this again. It's a great finish. He just caresses the ball beyond the goalkeeper. It's a lovely goal.
อื ม ปั่นไซด์เข้าครับ
Well, no wonder he's delighted. They're bossing the game now.
Well, back in action, and it's looking rather like a matter of how many for Leicester today.
โอเค บล็อกได้ ronaldo บอกว่าใจเย็นครับ หาช่องก่อน
It's Plymouth Argyle taking on Hull City. Can he take the chance?
แล้วยิงลูกนี้แม่
Oh, that's a fine save.
โกเราก็เซฟได้เหมือนกันนะครับ หวาด
He's surely beyond them now.
นาทีที่เจ็ดสิบสองแล้วครับ
Well, as the stats confirm, Leicester have had the lion's share of possession. Yes, they've played well when going forward.
เอาฮาไดฮาไดยิงลูกนี้แม่ห
It's been their ability.
Goalkeeping of the highest order.
วาดก็ยังเซฟได้อยู่
Well, he's got to be pleased with that save.
ก็ถือว่าทำหน้าที่แทนเซเจนได้ดีครับวันนี้
It's absolutely magnificent.
บอมบ้า แม่
Not quite the clearance they were hoping for.
เดี๋ยว ทำไมหลังๆมา เริ่มโดนมันกระหน่ำแล้ว เริ่มโดนมันโหมแล้ว
The fans are shouting shoot.
เฮ้ยโอ้โห เดินมันโดนเรียบร้อยครับ
Goal! He's put it away!
เรมันครับ โอ้โห
A celebratory moment!
ตีไข่แตกสำเร็จ โอ้ว่าแล้วครับ โดนมันโหมอย่างนี้มันเป็นสัญญาณเตือนเลยนะครับว่าไอ้เหี้ยกูต้องเสียประตูแน่นอน
Well, I don't think he did quite enough there. He got a touch on it, but in the end, he can't keep it out. He won't be happy with that.
โอ้ดู แหม่และผู้รักษาประตูแม่ผมบอกแล้ว มันเซฟอะไรของมึงวะเนี่ย นาทีที่แปดสิบเก้าแล้วครับ
And he takes on the shot.
มันก็ ยิงแม่
And behind it's gone for a corner.
เอาใหญ่เลยเห็นโกกู
He knew he had to get to the ball, and he did.
จบแล้วมั้ง เรียบร้อยครับ
And there goes the final whistle.
ก็ถือว่าได้รับชัยชนะอย่างสวยสด
I'll tell you what, for weeks. There's the whistle, and the celebrations can truly begin in earnest now.
งดงามนะครับสำหรับทาง ด้านของ Leicester City นะครับ
They are the champions.
โอ้
And no doubt about it, they've been the best team this season, and they fully deserve this title.
ก็เป็นแชมป์ สำหรับ เอ่อ อี เอฟ แอล Championship ไปนะครับ
What a brilliant achievement for everybody involved in this club.
ในฤดูกาลนี้ ด้วยเอ่อ
Well, the celebrations will continue long into the night, and don't forget they'll receive the trophy in the next home game.
สถิติ ไร้พ่ายนะ ครับ ตั้งแต่แมตช์แรกนะครับจนถึงแมตช์
Naturally, we'll have all the coverage of that live here on E A T V.
นี้ และ ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ ก็ไงขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันนะครับ ใครชื่นชอบก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในคลิปต่อไปแล้วกันว่า เอฟ เอ ครับจะเป็นของเราหรือเปล่านะครับ แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ